ครับ
น่าบึ้งจังเลย
อ้าวพ่อตังไม่กลับเหรอเอ้ยอองตองไม่กลับเหรอ
น่าบึ้งจังเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะเป็นการแสดงของวงดนตรี รวมไปกันรวมวงดนตรีของน้องๆนะครับ มีทั้งน้องๆที่เล่นคีย์บอร์ด เล่นกีตาร์กลองแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ชมการแสดงจากน้องไอเอลก่อนนะครับเชิญเลย ขอเสียงปรบมือให้น้องไอเอลด้วยครับ โอเคขอบคุณมากเลย
โค้งด้วยโค้งด้วย
ต่อไปนะครับ
ไม่ใช่ ไม่
แม่บอกแล้วเห็นไหมเฟลว่าเฟลชอบ
มาให้เราเล่นดีกว่า นะมามาถ่ายคลิปหนูดีกว่าเราเล่น
ไม่ไม่ใช่ว่ะเฟล
มาให้เราเอลไม่ได้อย่างนั้นนะมาให้เราเล่นดีกว่า
เฟลพลาดแล้วเราไม่ค่อยซ้อม
อ่าลองลองนี้คนนี้ครับ
รู้แล้ว
อ่าเอลเอลบ้าง อ่าขอไอเฟลมาสอนน้องหน่อยครับ ขอไอเฟลอีกรอบหนึ่งครับ อ่าขอเฟลหน่อยขอเฟลหน่อยอ่าเฟลเชิญเฟลหน่อยครับ เฟลโชว์นะครับ
นี้
อ่ามาเฟลนะ อ่าเอลมา ได้ไหมครับ <laughs> ล้วง ทำไมล้วงกางเกงอ่ะเอาใหม่อ่ะเลยอ่ะมาอายเขาอ่ะลองดูลองดูอ่ะเฟอร์ลีก็ได้อ่ะโชว์ครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเพลงที่เขาไม่ถนัดนะครับต่อไปเขาจะเล่นเพลงที่เขาถนัดครับอ่าเชิญนะครับ โอ้นี่คือเขาถนัดเพลงนี้ฮะ โอเคเก่งมากครับตบมือตบมือ สวัสดีครับวันนี้น้องอ่าไอเอลนะครับจะมาเล่นเพลงอะไรเราฟังครับผม
Lovely Kitten.
ไหนครับเพลงอะไรครับเนี่ย Lovely Kitten นะครับเอาเลยอะไรแมวน่ารักอ่ะ ลูกแมวน่ารักอ่ะอ่ะ
Kitten ลูกแมว
อ่ะว่าแล้วก็เชิญนะครับผม เอาแบบเร็วขึ้นครับ
ฮะเรือก็เหรอ
เอาแบบ speed นิดนึง ลองแบบช้า ช้า slow slow เอาแบบเร็วแบบ speed up
ดูมากมาก
มากมากๆอ่ะ เอาแบบ
ที่เผา
ช้าสลับเร็ว
ฮะ
เอาแบบช้าสลับเร็วคือแบบว่า
ช้าหมดเลย
ช้าก่อน ช้าไปท่อนแรกก่อนแล้วก็เร็วอ่ะลองดูสิ ถ้าพ่อบอกว่าเร็วก็เร็วนะ เร็ว ช้า ช้า เร็ว speed เลย เอาเอาใหม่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 
พ่อเหมา
ครับ
พ่อบอกเร็วช้าจบเพลงเลย
จบเพลงเลยเหรอ่ะอ่ะโอเคงั้นเอาแค่นี้ก็ได้ งั้น bye bye เพื่อนก่อน
ไม่เอาอยากเอาอีกเพลง
เอาเพลงนี้จบก่อนดิจบจบด้วยการที่ bye bye เพื่อนๆกับเพลงนี้ก่อนเร็ว ไม่เพลงใหม่เราต้องเอาคลิปใหม่ bye bye ก่อน มาหวัดดีเพื่อนๆก่อนหวัดดีที่สวย โอเค bye bye นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับที่เอจะเล่นนะครับ มันชื่อเพลงว่า A Forgotten Beach Umbrella on Seaside นะครับ
พอ
พร้อมแล้วนะครับนะจะมาฟังไอเอลเล่นให้ดูนะครับอ้าวเชิญเลยครับ
มา คนที่พอเหตุใด กิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของ
อีกรอบหนึ่งครับ
อากาศประกอบด้วย
แล้ว
ฮะ
แก๊สไนโตรเจนมาก
speed ใช่ไหม
เอาแบบดังๆได้ไหมดังๆมันเบาไปหน่อย
ที่ รองลงมาเป็น
speed up ไหม
ได้ up ก็ได้
แก๊สออกซิเจน
up ก็ได้อะ
speed up
โอเคได้ได้รอรอรอเอาเชิญรับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
คาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆเพียงเล็ก
เอาเลย
น้อยอากาศส่วนใหญ่บนโลกเป็นอากาศที่มีไอน้ำเป็นส่วนประกอบ
Forgotten Beat
อืมเล่นดังแล้วมันผิด
อ่าได้ได้ค่อยๆก็ได้
ประกอบซึ่งมีปริมาณของไอน้ำในอากาศจะแตกต่างกันขึ้นกับสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมในแต่ละ พื้นที่ ตั้งต่าง ที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศ
สุดยอดชื่อเพลงอะไรครับ
ได้มากกว่าหนึ่งคำถามเช่น
ฮะ
เพลงอะไรครับ
ในดินและในน้ำมีอากาศ
อ่า
อ่านให้ฟังหน่อย
หรือไม่
อ่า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 
ถ้ามีส่วนประกอบของ
มึก
เอาเปลี่ยนฉันได้ไหมอ่ะ
อากาศที่อยู่ในดินและในน้ำจะ
เอาอีกเพลงเหรอ
เออ
สูญ
พอแล้วพอแล้วเอาวันนี้พอแล้วเอาไปไว้เพื่อนก่อน
ได้เอาบอส
ลงไปหรือไม่เพราะเหตุ
เอาวอลเหรอเอาแถมแถมเขาก็ยังมีแถมให้อ่ะ
หนึ่งมลพิษลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไร
นี่คือเพลงวอลนะครับ
หนึ่งสังเกตและบรรยายสิ่งที่พบอากาศและมลพิษทางอากาศ รวบรวมข้อมูลและนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ ทำอย่างไรตัวที่หนึ่ง
คอแบบไวๆครับ
ที่จะกระดาษ
รอบเดียวครับ รอบเดียวพอ
เอาไปคุณบอกให้เบา
เข้า
วอลแบบ วอลแบบไวๆ
ของแผ่น ให้เป็นช่องและดึงเทปใสระหว่างช่องที่จบ และทั้งผู้สังเกตบริเวณใส ใส
สุดยอดครับอ่ะบ๊ายบายเพื่อนนะ
ด้าน ที่ กาวเพื่อ
คลิปใหม่เจอกันใหม่
บายบาย
ขยาย
ทางนี้ครับหันมาทางนี้ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย